พบกับวรดาผ้าคามนะคะ วันนี้อยู่ที่ตลาดนะคะ ตลาดสมเกียรตินะคะของร้านค้าของเรานะคะ ตลาดสมเกียรติตั้งอยู่ที่ใน ตลาดสดนะคะเยื้องๆกับเทศบาลเมืองจังหวัดสกลนครตรงข้ามกับโรงแรม เอ็ม เจ นะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็เดินเข้ามาด้านในนิดหน่อยนะคะ มันจะหลังชนกันกับร้านมายุรีขายผ้านะคะ ร้านวรดาอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของมายุรีขายผ้าวรดาเปิดขายทุกวันนะคะ นอกจากวันไหนที่ไปธุระนะคะ ซึ่งวันนี้วรดาก็มาเป็นวันเสาร์นะคะ มาเปิดตามปกตินะคะ แต่วันนี้ก็ เป็นยังไงตลาดเงียบเหงามากเลยนะคะ คนไม่มีตังค์หรือยังไงเนาะแต่ละคนก็ภารกิจนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ลงไปทุกๆวันเราก็มีสินค้าให้ท่านตลอดนะคะ อย่างเช่นเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปเสื้อสำเร็จรูปผ้าซิ่นนะคะ เรามีตลอดเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเหมือนเดิมนะคะ นานนานๆที่วรดาไม่ได้อัดคลิปรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องดูสินค้าในร้านนะคะ วันนี้วรดาก็จะมารีวิวและอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะคะแต่จะตั้งกล้องไลฟ์สดบางทีก็ไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยจะมานำสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องขายอยู่นี้ก็มีนะคะ วรดาจะขายเบาๆนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างเสื้อยืดนี่ค่ะวรดาจะหมุนกล้องให้ท่านดูนะคะ เสื้อยืดแบบนี้นะคะ เสื้อยืดแบบนี้ของวรดานะคะ ที่วรดาขายอยู่ทุกๆวันนะคะ ตัวนี้นะคะ เสื้อยืดอันนี้นะคะ มันจะขายอยู่ทุกๆขายวรดาอยู่ในร้านก็ใส่แมสนะคะ แต่วันนี้โล่งค่ะ ไม่มีลูกค้าเท่าไหร่ วรดาก็ ไม่ใส่นะคะ เพื่อมีลูกค้า มาวรดาก็ใส่นะคะ เพราะว่าบางทีเราอยู่ มันก็ร้อนอึดอัดเนาะหน้าร้อนแต่เราก็ต้องต้องการเพื่อความปลอดภัยของเราเหมือนกันนะคะวรดาก็จะใส่สบายๆแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าวรดาก็จะยกให้พ่อแม่พี่น้องดูเหมือนเดิมนะคะ อย่างเสื้อพวกนี้อย่างงานไม่ปักนะคะ ตัวละร้อยห้าสิบนะคะ เอ็ม ถึง เอ็กซ์ แอล ราคาเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะวรดาจะไม่ยก number นะคะ ท่านสนใจตัวไหนท่านแคปหน้าจอได้นะคะ อันนี้ยกสินค้ารวมในร้านนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะ สินค้ารวมในร้านนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอนะคะ ตัวละร้อยห้าสิบบาทนะคะวรดาจะยกให้ท่านดูนะคะนี่ค่ะร้อยห้าสิบบาทค่าส่งเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมนะคะ สวยค่ะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจตัวไหนแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ตัวนี้นะคะ ท่านสนใจต้องการตัวไหนก็แคปหน้าจอได้นะคะ เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะนี่ค่ะ มีจริงพร้อมขายงามมากนะคะ ตัวละร้อยห้าสิบอันนี้เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะ อันนี้ลายสีฟ้านะคะเป็นเบอร์ เอ็ม นะคะตัวนี้เป็นเบอร์ เอ็ม นะคะใส่สบายสบายนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้สีส้มใส่วันพฤหัสนะคะสวยค่ะสวยงามสีส้มสดใสนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันด้านหน้านะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะให้ท่านดูดีๆนะคะ ได้เลยค่ะ
ผ้า ลายขอมีไหมคะ
เป็นผ้าชุดหรือผ้าเดียว
ผ้าชุดสี่เมตรนะ
สี่เมตร
ทั้งทั้งพื้นแล้วก็
วันนี้คงจะมาได้ชุดหนึ่ง เพราะว่าเขาทักแล้ว มีทอทักมาแล้ว มีอยู่ชุดเดียว
<laughs>
วันนี้มา อยู่ในเมืองไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ในเมืองมาดูได้หรือจะ
มามาเรื่อยๆใช่ไหมคะหรือว่า
มาเรื่อยๆแต่ไม่ค่อยได้ได้บ่อยเพราะว่าลายโคมันไล่
เขาขายยังไงคะ
ทำงานแบบละเอียด ชุดละพันหกถ้าลายโค ไม่ขายถึงสองพันกว่าเหมือนที่อื่นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแวะมาดู
จ้ะต้องมาดูวันอาทิตย์
ค่ะ
วันนี้แหละของมา นี่นะคะสินค้าของเรามีนะคะวันนี้เรามีสินค้า อย่างตัวนี้นะคะวรดานี่ แบบนี้เป็นผ้าสิ้นนะคะผ้าสิ้นสำเร็จรูปนะคะ เอฟ ซี ค่ะผ้าสิ้นสำเร็จรูปงามมากนะคะมาใหม่นะคะมีทุกเบอร์มีทุกลายนะคะวรดาจะยกให้ท่านดูนะคะผ้าสิ้นนะคะตัวนี้นะผ้าสิ้นสวยงามนะคะจากอ่าผืนละพันหกเราขายง่ายๆนะคะเพียงหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ เบาค่ะเป็นผ้าสีตะกออย่างดีเลยนะคะมีหลายเบอร์นะคะหลายเบอร์ตั้งแต่เบอร์ยี่สิบแปดถึงเบอร์สามสิบหกนะคะเป็นผ้าสิ้นนะคะตัวนี้นะคะท่านใดสนใจอันไหนก็สนใจก็แคปหน้าจอได้นะคะวราจะยกให้ท่านดูนะคะเพราะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายวันนี้ก็เพิ่งมานะคะตัวนี้นะคะ วันนี้ก็เพิ่งมานะคะไอเบอร์นี้นะคะเป็นเบอร์สามสิบหกเบอร์ใหญ่เลยนะคะเบอร์พิเศษ นะคะแล้วก็จะมามีเสื้อผ้าที่ตัดสำเร็จรูปนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะเสื้อสีแดงเสื้อสีแดงนะคะเป็นชุดนะคะเป็นชุดกับกระโปรงตัวนั้นนะคะกระโปรงนะคะนี่เป็นชุดนะคะอันนี้เป็นชุดสวยงามอันนี้เป็นภายในร้านของวรดานะคะสินค้านะคะเสื้อสำเร็จรูปมีมากมายนะคะท่านสนใจอะไรท่านก็แคปหน้าจอมาใหม่หลายอย่างนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะที่วรดาโชว์ไว้ก็สวยๆขายเพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นพร้อมราคาส่งนะคะพร้อมราคาส่งนะคะท่านใดสนใจเยอะๆก็ทักทายกันเข้ามานะคะแล้วจะมีหลายแบบหลายอย่างอันนี้เป็นผ้าสีนะคะสีล้วนนะคะตัดสวยงามเพิ่งมาใหม่อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อแจ็คเก็ตนะคะแจ็คเก็ตแขนกุดนะคะสวยงามผ้าคามนะคะผ้าคามดักแด้สวยงามแล้วก็เป็นชุดแสกนะคะท่านดูดีๆนะคะชุดแสกของเรามีอันนั้นเป็นผ้าของดอนกอยนะคะสีเขียวผ้านิ่มมากนะคะราคาก็มีนะคะสินค้าเราขายเพียงชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ สีเขียวและอันนี้เราจะขายเบาๆนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ เพียงชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะค่ะมีหลายอย่างนะคะ สินค้าของเรามีพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีพร้อมขายนะคะ ตัวนี้เราก็ยังขายโปรให้ราคาเดิมตัวละสามร้อยบาทนะคะ ในนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็รีบแคปหน้าจอมาได้นะคะ เป็นชุดเราก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นชุดในนี้ก็มีนะคะ เป็นชุดนะคะ เป็นชุดนะคะ เห็นไหมคะ ในร้านเราสวยงามนะคะ สินค้ามีพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ไม่ใช่ว่าสินค้าเราไม่มีนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ พวกกระเป๋าเล็กๆน้อยๆนี่มีครบนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ และตัวนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าเงินนะคะ สวยงามท่านสนใจอันไหน ท่านก็แคปหน้าจอมาได้ อ่า เป็นตุ้มหูจุกจิกจุกจิกมีหมดนะคะ สินค้าของเรานะคะ เป็นแมสเราก็มีขายนะคะ อันนี้กระเป๋าผ้าคามใบเล็กนะคะ อันนี้สร้อยคอนะคะ อันนี้แมสนะคะ แมส กับแมสเกาหลีแล้วก็แมสกล่องนะคะ เรามีนะคะ สินค้าของเรามีขายนะคะ เนี่ยเป็นผ้าผืนเล็กนะคะ ผ้าคามผืนเล็กนะคะ เนี่ยเป็นผ้าพันคอเล็กนะคะ มาใหม่นะคะ ลายนี้ แล้วก็ลายนี้ก็มีค่ะ มาใหม่ทุกผืน อันนี้เป็นผืนใหญ่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่นะคะ ท่านต้องการแบบไหนมีนะคะ อันนี้เป็นผ้าสายฝนนะคะ ผ้าสายฝนนะคะ อันนี้เป็นผ้าสิ้นนะคะ ผ้าสิ้นดักแด้ค่ะ ผ้าสิ้นดักแด้นะคะ ท่านสนใจจะเอาแบบเป็นผืนก็มี เอาแบบเป็นไปตัดเป็นชุดก็มีนะคะ อันนี้นะคะนี่นะคะ เป็นผ้าสีตะโกนะคะ สวยงามนะคะ งามมากนะคะ ช่วงนี้เราขายโปรเหมือนเดิมนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สีตะกอนะคะ สีตะกอผ้านิ่มนะคะ ผ้านิ่มสีตะกอนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าชุดนะคะ ชุดก็มีไม่ชุดก็มีนะคะ ช่วงนี้เรายังโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ในราคาพิเศษ ทั้งหน้าร้านทั้งใน YouTube นะคะ ทุกอย่างเราโปรโมชั่นเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดช่วงนี้ยังโปรชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านสนใจอันไหนมาเลยค่ะ ลูกค้าก็กำลังจะเข้ามาซื้อสินค้านะคะ มากมายเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ลูกค้าเยอะนะคะ แล้วก็มากันเรื่อยๆ มีหมวกคามก็มีหมวกธรรมดาก็มีนะคะ อันนี้เป็นอันนั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นสะพายนะคะ มีหลายอันหลายอย่างนะคะ หรือจะเป็นเอาเป็นชุดเดทก็มีนะคะ เป็นชุดเดทนะคะ เป็นชุดเดทก็มีค่ะ ชุดเดทแล้วก็ขายในราคาพิเศษนะคะ จากชุดละเก้าร้อยเราไม่ขายเราขายเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ ชุดเดทนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ชุดเดทผ้าคามนะคะ สวยงามนะคะ ชุดเดทผ้าคามขายเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดที่วรดายกให้ท่านดูมือตะกี้นะคะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล ครบเบอร์นะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าร้านวรดามีพร้อมขายพร้อมส่งนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะนี่ค่ะ ป้ายร้านเราก็มีนะคะ วรดาผ้าคามนะคะ ป้ายร้านด้านนอกนะคะ หรือท่านจะหมุนเข้ามาด้านในก็ยังมีป้ายร้านนะคะเห็นไหมคะ ป้ายร้านของวรดานะคะ นี่ค่ะ ทางนี้นะคะ ค่ะเรามาตรงนี้นะคะเราจะเห็นป้ายด้านในนะคะนี่ค่ะเป็นป้ายร้านวรดาผ้าคามนะคะมีเบอร์โทรเรียบร้อยถ้าท่านสนใจท่านก็แคปหน้าจอมาเลยนะคะนี่ค่ะเสื้อสำเร็จรูปเราก็มีเยอะแยะนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะที่ยกรีวิวนะคะสินค้าในร้านเราก็มีเพราะเราไม่สามารถจะยกให้ท่านดูได้ทุกๆชิ้นนะคะนี่ค่ะตัวนี้เป็นเป็นหมวกนะคะเป็นหมวกคามนะคะเป็นหมวกคามเห็นไหมคะสวยค่ะหมวกคามมีหลายแบบพื้นใบเล็กใบใหญ่แล้วขายในราคามิตรภาพเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะอันนี้อันนี้จะเป็นหมวกหม้อห้อมนะคะ หมวกหม้อห้อมนี่ก็สวยเห็นไหมคะใบละร้อยเดียวเท่านั้นหมวกหม้อห้อมนะคะ นี่ค่ะถ้าจะเป็นสร้อยคอเราก็มีนะคะ สร้อยคอเราก็มีมากมายสวยนะคะท่านใดสนใจก็รีบทักหาโทรหาวรดาผ้าคามนะคะนี่ค่ะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายกระเป๋าน้อยนะคะกระเป๋าน้อยร้อยซับนะคะมีลายแบบนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ก็มีนะคะอันนี้จะเป็น อ่านี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่าสร้อยคอนะคะ สร้อยคอแบบตกแต่งนะคะนี่เห็นไหมคะมีหลายสีนะคะมีหลายสีมากมายนะคะสวยงามค่ะอันนี้ต้องสั่งพิเศษถึงได้นะคะสร้อยคอนี่ค่ะ สร้อยคอนะคะแม้แต่ฟองน้ำนาโนเราก็มีนะคะอันละสามสิบห้าสามอันร้อยนะคะฟองน้ำนาโนนะคะนี่ค่ะรุ่นนี้ก็มีอันนี้เป็นผ้า ผ้าคามคลุมไหล่นะคะตัวนี้เป็นคลุมไหล่นะคะพวกนี้เป็นคลุมไหล่ทั้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะเห็นไหมคะคลุมไหล่ของเรามีมากมายนะคะสินค้าเราไม่มีไม่มีเท่าที่ยกขึ้นนะคะมีเยอะมากกว่านั้นนะคะ สินค้าเรามีมากกว่านั้นนะคะรับประกันสินค้าเราใหม่นะคะคะสินค้าเราใหม่ไม่ได้ตกค้างนะคะสีสวยงามสดใสเหมือนเดิมไม่ได้สีตกหล่นนะคะไม่ได้ตกหล่นตกค้างนะคะหรือท่านยังต้องการเป็นเป็นผ้าฝ้ายนะคะเห็นไหมคะผ้าฝ้ายเราก็มีนะคะผ้าฝ้ายเป็นลายเอสเราก็มีนะคะขายเพียงตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่นะคะกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยเราก็มีเห็นไหมคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะท่านใดสนใจท่านแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะหรือให้วรดา <coughs> ส่งรูปให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะมีหลายอย่างหลายแบบนะคะเป็นพวกเสื้อผู้ชายอันนี้เขาย้อมคามแท้นะคะเสื้อผู้ชายนะคะตัวละสี่ร้อยเท่านั้นแล้วขายในราคาพิเศษจากหกเก้าเก้าไม่ขายขายสี่ร้อยนะคะอันนี้เป็นย้อมคามแท้นะคะของสกลนครนะคะของผู้ชายนะคะตัวนี้ของผู้ชายนะคะ มันจะมีหลายแบบแม้แต่ในหุ่นนี้เราก็มีค่ะอันนี้เป็นผ้าดักแด้สวยงามนะคะช่วงนี้วรดายังโปรเพียงตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะสีฟ้านี่นะคะโปรค่ะโปรของ หนึ่งพัน เดียวนะคะแล้วอันนี้ก็สวยนะคะกระโปรงชุดเนี่ยเห็นไหมคะมันจะพร้อมกันกับเสื้อนะคะชุดหนึ่ง สองพันห้านะคะขายในราคาพิเศษแล้วไม่ขายสูงค่ะร้านวรดาเน้นขายเอาคุณภาพเน้นขายเอามิตรภาพนะคะกำไรค่อยว่ากันทีหลังขอให้ได้ต้นทุนมาหมุนเท่านั้นนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะมีจริงพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหิ้งพระของวรดานะคะ มีหลวงพ่อนะคะ ท่านพระครูประกาศพุทธภาคซึ่งเป็นพี่ชายใหญ่นะคะ ท่านเป็นผู้ก่อสร้างวัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็ไปกราบคารวะท่านได้นะคะนะคะ เป็นพี่ชายท่านพระครูประกาศพุทธภาคนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อค่ะ สวยงามทุกอย่างนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ก็เป็นภายในตลาดนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้นะ เพราะว่ามันเป็น วันอันนั้น โอเคนะคะ ในคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์